เสือภูเขาทางเรียบสนามที่ 4 อำเภอภูเรือก่อนเลย สนามนี้มาไงต้องเพิ่มพลังก่อนเลยครับเขาสูงมาก
อร่อยไหม มาไงระวังลงเข่านะเบรกลงนะ ไป
ตอนปล่อยตัวพี่ๆใส่กันไม่ยั้นเลย พี่ๆปั่นกันเก่งมากไม้ปั่นตามไปอย่างทุลักทุเลเลยครับจุดนี้มีพี่ๆหลงทางไปด้วย ขนาดพี่ย้อนกลับมายังนำมาไงเลย จุดนี้มาไงก็เติมแรงเต็มที่เลยครับ ไงปั่นเกาะกลุ่มไปได้ประมาณ3 กิโล พี่ๆเขาก็เริ่มทิ้งห่างแล้ว เพราะตรงนี้เขาชันมากนี่ยังเป็นเนินแรกครับ
ส่งลงไปเลย
ไงก็หลุดกลุ่มแล้ว เนินซึมๆยังชันขนาดนี้ ที่นี่เขาโหดกว่ากำแพงเพชรอีกครับใช้พลังงานและกล้ามเนื้อไปเยอะเลย ทั้งโยกทั้งขย่มเลยครับ นายก็ทำเต็มที่แล้ว พอมาถึงทางแยกจุดนี้ หุยเขาสูงมากแทบไม่ขึ้นเลย
ฮึบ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 
ว่าไงส่งสัญญาณให้พ่อว่าขาไม่ไหวแล้วครับแต่ว่าใจก็ยังสู้ต่อเอาให้สุดเนินเพื่อจะได้ไหลลงเนิน เพื่อจะได้พักขาตอนลงเนิน พอมาถึงกิโลเมตรที่ 6 พี่ๆเขากลับรถกันมาแล้วนายยังนั้นขึ้นเนินอยู่เลยครับโอ้โหเนินตรงนี้สูงเกิน
พี่เขากลับกันแล้ว
นายต้องขอพักก่อนเลยครับ แย่สุดๆ
ฮะ Energy หมด <laughs> Energy มันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก โน่นข้างหน้าเนินลงแล้วดูดิ อ่ะพักก็ได้
พอมาไงพักได้แป๊บหนึ่งก็ปั่นขึ้นเนินต่อตอนนี้ร่างกายมาไงหมดแรงแล้วครับ
เบรกเบรก เห็นไหมแม่ก็เชียร์อยู่เห็นปะ ฮึบ อีกหน่อยเดียวฮึบ ไปฮึบเอาไม่ไหวพักไม่ไหวจอดไม่ไหวจอด ไม่ไหวจอด
ไว้ต้องขอจอดก่อนเลยครับเนินนี้มันสูงมากจริงๆ ถึงขนาดต้องจูงรถขึ้นส่วนเนินไหลลงเขาต่อ เหลือเพียงแค่2เนินเท่านั้นจะได้กลับรถแล้ว
หมดแล้วครับ
ใกล้ถึงจุดกลับรถทีนี้ไม้ก็เริ่มไม่ไหวแล้ว แต่ว่าก็มีแรงเชียร์ของพี่ๆข้างสนามเลยครับทำให้มางายถึง จุดกลับรถและรับน้ำพอให้ดื่มพอกลับรถเสร็จมางายก็ลงเขาต่อ พอลงเขารถวิ่งเร็วมาก พ่อต้องบอกให้มางายเบรกเลยครับเพราะว่ากลัวอันตราย วิวมันก็สวยจริงๆด้วยครับข้างหน้าคือเขาฟูจิเมืองไทยพอมาถึงจุดนี้รถไหลเร็วมากนายก็ใช้วิธีลงเขาที่ฝึกมาแต่ว่าพ่อก็ยังกลัวอยู่ดีพอมาถึงจุดนี้ มางายเผลอปล่อยมือจากแฮนด์รถรถก็ตกหลุม ดีนะที่มางายมี
ข้างหน้าเส้นชัยแล้วตั้งใจหน่อย
วิชาปั๊มแต่ติดตัวมาให้ไม่เป็นอะไรจุดนี้จะถึงเส้นชัยแล้วครับขามางายไม่มีแรงแล้วครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเส้นชัยมาแล้ว อีกหน่อยเดียว แม่รออยู่แม่รออยู่ไป
พอพ่อบอกว่าแม่รออยู่พามางายก็มาเลยมุ่งหน้าปั่นเข้าเส้นชัยด้วยความทุลักทุเล ร่างกายอ่อนแรงหมดแล้วมางายแทบจะไม่ถึงเส้นชัยแล้วครับจุดนี้มางายถอดใจเลยแต่ว่าก็ฮึดสู้ครั้งสุดท้ายหน้าเข้าเส้นชัย เสียงตบมือข้างทางทำให้มางายมีแรงปั่นครับต้องขอขอบคุณ กองเชียร์ข้างทางด้วยครับทำให้มางายมีแรงมุ่งหน้าเข้าเส้นชัยมางายก็ทำสำเร็จแล้วครับสนามที่4เมืองเลยแล้วพบกันใหม่ครับ